สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาสนอง need คนที่ต้องการหา map เล่นเพลินๆนะครับเล่นได้ยันเช้าเล่นได้ยันโต้รุ่งใน Roblox กันนะครับโดยมันจะมี map อะไรกันบ้างเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยครับผม โดย map ที่1นะครับนั่นก็คือ Ninja Legend นั่นเองครับผมซึ่งเกม Ninja Legend นี่นะครับมันเป็นเกมแนว Simulator นะครับซึ่งเกมแนว Simulator เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเรื่องความติดงอมแงมอยู่แล้วนะครับใครที่เผลอหลุดเข้าไปเล่นเกม Simulator สักเกมเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่ได้นอนกันแน่นอนครับผมเพราะว่าเล่นกันยันเช้าต้องฟังกันยันเช้าเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดและก็ติดบนหัวตารางให้ได้เร็วที่สุดใช่ไหมล่ะครับซึ่ง Ninja Legend นี่แหละครับเป็นหนึ่ง map Simulator นะครับที่ผมบอกเลยครับว่าชวนติดมากๆเลยครับผมโดยซึ่งคอนเทนต์หลักของเกมนะครับก็จะมีประมาณนั้น และมันก็จะมีคอนเทนต์รองนะครับที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับใครเนี่ยที่ฟาร์มอยู่นะครับในเกาะแรกให้คุณผู้ชมได้ลองมองขึ้นไปบนฟ้านะครับคุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มก้อนเมฆนะครับแต่นอกเหนือจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเกาะต่างๆครับที่สามารถขึ้นไปยืนได้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ชมสามารถขึ้นไปยังอีกเกาะหนึ่งได้ ซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยมันจะมีกล่องอยู่นะครับซึ่งกล่องเหล่านั้นนั่นเลยครับคือรางวัลที่เมื่อคุณปีนขึ้นไปได้คุณจะได้รับรางวัลนั้น ซึ่งรางวัลมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับบางที่ก็ได้หยินหยาง บางที่ก็ได้ตังค์หรือว่าบางที่เนี่ยก็อาจจะได้สิ่งของอย่างอื่นตอบแทนไปแทนนะครับซึ่งคอนเทนต์หลักๆของเกมก็จะมีอยู่แค่นี้นี่แหละนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการฟาร์มเก็บเงิน up skill ซื้อของฟาร์มซื้ออะไรต่างๆ ตามเกมแนว simulator นั่นแหละครับ อันดับต่อมาครับผมอันดับที่ 2 Build a Boat for Treasure ครับผมและสำหรับ Build a Boat for Treasure นี้นะครับผมตัวเกมเนี่ยจะให้อิสระกับผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมในการสร้างสิ่งต่างๆ หรือว่า create สิ่งต่างๆขึ้นมานะครับผมถึงแม้ว่าชื่อตัวเกมเนี่ยหรือว่าชื่อตัว map เนี่ยจะเป็น Build a Boat for Treasure แต่ตัวเกมเนี่ยให้อิสระกับคนเล่นในการสร้างยานพาหนะที่นอกเหนือจากเรือได้เต็มรูปแบบเลยครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมีความสามารถมากพอได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ตัวเกมเนี่ยมีมาให้นะครับผมโดยมันไม่จำกัดอยู่แค่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องสร้างเรือให้สวยหรือว่าต้องสร้างเรือให้มีประสิทธิภาพนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถสร้างเป็นรถต่างๆรถอะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์อะไรก็ได้นะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมีความสามารถมากพอนะครับผมที่จะ create มันขึ้นมา
และก็
คุณผู้ชมเนี่ยต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพของมันด้วยนะครับผมว่ามันเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยังตลอดรอดฝั่งได้จากฐานคุณผู้ชมเนี่ยไปยังปลายทางของ Build a Boat ได้นะครับผมโดยถ้าเราเนี่ยสามารถนำเรือของเราหรือว่าพาหนะของเราเนี่ยไปยังตลอดรอดฝั่งจนถึงปลายทางได้ ปลายทางเนี่ยมันจะมีหีบสมบัติหีบหนึ่งอยู่ครับผมถ้าเรารอดไปได้และเราขึ้นไปเก็บมันได้ สิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนมาก็จะเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมแล้วก็จะได้ตังค์มาอีกสักนิดหน่อยนะครับผมซึ่งตังค์ตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้มากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ในการสร้างเรือหรือว่า create เรือออกมาได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าจะเป็นในการซื้อกล่องสุ่มบล็อก ที่จะสามารถให้เราเนี่ยไปต่อยอดสร้างเป็นอะไรใหม่ ๆ ได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีบล็อกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมเพียงแค่ฟังแค่นี้เนี่ยตัวเกมก็น่าเล่นมากแล้วใช่ไหมล่ะครับถ้าคุณผู้ชมอยากลองไปเล่นดูผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปไว้นะครับผม อันดับต่อมาครับผมอันดับที่ 3 ของเรานั่นก็คือ Doors นั่นเองครับผมโดยสำหรับ map Doors นี้นะครับผมยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นเกมแนว horror สยองขวัญเนี่ยที่ทำลงบนแพลตฟอร์มอย่าง Roblox ที่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยรีดเค้นความน่ากลัว และความระทึกขวัญออกมาได้อย่างถึงพริกถึงขิงเลยนะครับผมโดยผมจะลองจำลองให้คุณผู้ชมนะครับผมเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่ไปติดอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงแรมแห่งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเอาตัวรอดไปยังห้องที่ 100 คุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกที่จะเปิดประตูไปยังห้องถัดไปที่เพื่อที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วคุณผู้ชมเนี่ยจะยอมแพ้กับโชคชะตา และนอนรอปีศาจเนี่ยที่คอยจะมากลืนกินคุณผู้ชมอยู่ตรงนั้นกันล่ะครับโดย Doors เนี่ยจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลงไปพบกับประสบการณ์แบบนั้นเลยนะครับผมในการติดอยู่ในโรงแรมที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับมากมายที่คอยจ้องจะเล่นงานคุณผู้ชมอยู่ โดยสถานที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 100 ห้อง ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะต้องไปตามหาห้องที่ 100 หรือว่าผู้ชมเนี่ยจะต้องเปิดตั้งแต่ห้องที่1เนี่ยไปยังห้องที่ 100 เลยนะครับผม ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีอุปสรรคนะครับผมที่คอยรอจะเล่นคุณผู้ชมอยู่นะครับผมในแต่ละห้องที่มันจะ random ออกมา โดยสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่คุณผู้ชมเนี่ยจะพบเห็นในสถานที่แห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะไม่มีมนุษย์สักคนเลยครับผมจะมีแต่สิ่งลี้ลับหรือว่าสิ่งลึกลับเนี่ยคอยให้คุณผู้ชมเนี่ยไปพบมันอยู่ ซึ่งในแต่ละอย่างนะครับผมที่เกม Doors ออกมาไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ambient หรือว่าปีศาจที่สร้างออกมาเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากลองเล่นเกมแนว horror สยองขวัญเนี่ยที่มีความน่ากลัวไม่แพ้กับเกมอื่นๆเนี่ยผมว่า Doors ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญเลยนะครับผมที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องนึกไว้ในหัวเลย อันดับต่อมาครับผมอันดับที่ 4 ของเรานั่นก็คือ Broken Bone IV นั่นเองครับผมโดยสำหรับ Broken Bone IV นะครับผมก็จะเป็นแบบแนว Simulator อีกแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยทำการจำลองการตกลงมาจากที่สูง วัดว่าเราเนี่ยจะกระดูกหักสักกี่ชิ้นกันเชียว ยิ่งเราทำกระดูกหักได้มากเท่าไหร่เนี่ยเงินที่เราจะได้รับเป็นผลตอบแทนกลับมาจากกระดูกที่เราเสียไปเนี่ยครับจะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมยิ่งเราทำกระดูกหักได้สัก100ชิ้นเงินที่เราจะได้รับตอบแทนมาก็อาจจะเป็นหมื่นหรือว่าเป็นแสนได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมที่ทำความเข้าใจได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมเล่นเพียง 1-2 นาทีเนี่ยก็สามารถเข้าใจตัวเกมได้เลยว่าเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำอะไรนะครับผมโดยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยงงว่าเงินที่เราได้รับมาเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรนะครับผมเราเนี่ยสามารถใช้เงินตรงนั้นเนี่ยในการปลดล็อกด่านต่างๆ หรือว่าความสูงต่างๆเนี่ยที่ตัวเกมล็อกไว้ให้ได้นะครับผมเหมือนตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากพื้นดินเนี่ยที่ค่อนข้างเตี้ยมากๆเลยนะครับผมแต่เมื่อเรามีตังค์ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลดล็อกแผนที่เพื่อเพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยกระโดดลงมาและมีกระดูกที่หักมากขึ้นนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นความเข้าใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่เข้าใจเขาได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากลองเล่นเนี่ยผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมันมีแค่ 4 อันนะครับผมความจริงเนี่ยมันควรจะมี5 map นะครับผมแต่ map ที่5เนี่ยผมตัดออกไปนะครับผมเพราะด้วยว่าคลิปเนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างที่จะห่วยเอามากๆเลยนะครับผมในคำพูดของอันดับที่5นะครับผมผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะแก้ไงแล้วถ้าหา map ใหม่มันก็คงไม่ทันในตารางการลงคลิปของผมแล้วนะครับผมเลยก็เลยคิดว่าเอาไป4อันดับก่อนแล้วกันนะครับผมโดยก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you.